ลองหลับตานึกภาพตามกันดูนะคะว่า ถ้าสปปลาวไม่ได้เป็นหนี้จีนก้อนมหาศาลอย่างทุกวันนี้ หน้าตาของประเทศเขาจะเป็นยังไง จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าใครเป็นหนี้ใครนะคะ แต่มันคือคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมากว่า ในโลกยุคนี้ ประเทศที่อยากจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด เขามีทางเลือกอะไรบ้าง เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนว่าสปปลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือที่เรียกว่า landlocked แต่เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก คืออยากจะพลิกข้อจำกัดนี้ให้กลายเป็นโอกาส เปลี่ยนตัวเองเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงของภูมิภาค หรือ Land Link ให้ได้ ซึ่งความฝันแบบนี้มันต้องใช้เงินลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ และในความเป็นจริง แหล่งเงินทุนหลักที่ทำให้ความฝันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็คือจีน โครงการเมกะโปรเจกต์ที่เราเห็นกัน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง โครงข่ายสายส่งไฟฟ้า หรือเขื่อนต่างๆเอ่อส่วนใหญ่เกิดขึ้นได้จากเงินทุนของจีนจริง ๆ แต่แน่นอนว่ามันก็มีราคาที่ต้องจ่าย ข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม บอกว่าหนี้สาธารณะของลาวพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว
โห หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์
ครับ และก็แน่นอนว่าจีนคือเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุด
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากทุกมุมกันเลยค่ะ โดยไม่เข้าข้างฝ่ายไหน เพื่อทำความเข้าใจให้ถึงแก่นจริง ๆ ว่าหนี้จีนสำหรับลาวแล้ว มันคือโซ่ตรวนที่กำลังฉุดรั้งเศรษฐกิจ หรือเป็นบันไดสู่การพัฒนาที่จำเป็นต้องมีกันแน่ และถ้าไม่มีบันไดขั้นนี้ตั้งแต่แรก วันนี้สปปลาวจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพที่ชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเราลบเงินทุนจากจีนออกไปจากสมการ อะไรคือสิ่งแรกที่จะหายไปจากแผนที่ประเทศลาวเลยคะ
สิ่งที่จะหายไปและกระทบภาพลักษณ์ประเทศมากที่สุด คงหนีไม่พ้นรถไฟความเร็วสูงลาวจีนครับ นี่คือโครงการเรือธงมูลค่ามหาศาลถึง หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เชื่อมเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์เข้ากับเมืองคุนหมิงของจีน
หกพัน ล้านดอลลาร์
ใช่ครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ ของจีนเลย ข้อมูลระบุชัดเจนว่ารัฐบาลจีนลงทุนในโครงการนี้ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แค่โครงการเดียวก็ หกพัน ล้านแล้ว แล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ บี อาร์ ไอ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ ที่จีนเขาพยายามสร้างเส้นทางสายใหม่ยุคใหม่
ถูกต้องครับ มันคือหมุดหมายสำคัญของ บี อาร์ ไอ ในภูมิภาคนี้เลย ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ารถไฟเส้นนี้เข้ามาเปลี่ยนเกมการท่องเที่ยวและระบบโลจิสติกของลาวไปอย่างสิ้นเชิง จากประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล กลายเป็นมีเส้นทางขนส่งทางรางที่ทันสมัยทันที แต่เอ่อนั่นเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ อีกภาคส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องพลังงานไฟฟ้าครับ
อ๋อ ที่ลาวตั้งเป้าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และจีนก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่มากในอุตสาหกรรมนี้ ทั้งการลงทุนสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการควบคุมโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงครับ มีการตั้งบริษัทร่วมทุนชื่อ อี ดี แอล ที ซึ่งเป็นการร่วมทุนกันระหว่างรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวหรือ อี ดี แอล กับบริษัท China Southern Power Grid
เดี๋ยวนะคะ แปลว่าเส้นเลือดใหญ่ที่ใช้ส่งออกไฟฟ้าซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศเนี่ย มีบริษัทจีนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ร่วมอยู่ด้วยเหรอคะ โห นี่มันลึกกว่าแค่เรื่องเงินกู้แล้วนะคะ
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนแล้ว แต่เป็นเรื่องการเข้ามามีส่วนในการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเลย เพราะถ้าไม่มีโครงข่ายที่ทันสมัยและครอบคลุม การจะส่งไฟฟ้าไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้านก็ทำได้ยาก เป้าหมายการเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียก็จะยังอยู่อีกไกลมาก
อืม
ดังนั้นถ้าถามว่าอะไรจะหายไป ก็ต้องตอบว่าเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนความฝันแลนด์ลิงก์ของลาวจะหายไปเลย แผนที่ของลาววันนี้อาจจะไม่มีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงพาดผ่าน การพัฒนาประเทศจะช้ากว่านี้มาก และเป้าหมายในการหลุดพ้นจากสถานะประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุด ก็จะยิ่งท้าทายขึ้นไปอีก เพราะต้องยอมรับว่าโมเดลการเติบโตของลาวตอนนี้ พึ่งพาการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเป็นหัวใจหลักเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนโครงการพวกนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆนะคะ แต่ก็อดคิดถึงตัวเลขหนี้ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ที่เราพูดถึงตอนแรกไม่ได้ มันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายแน่ๆ ซึ่งมันส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมกับคนลาวยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ลาวกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจมหภาคที่รุนแรงมากครับ เริ่มจากภาระหนี้สินมหาศาล ตัวเลขณสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม หนี้สาธารณะของลาวอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งหรือราวๆ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้กับเจ้าหนี้ฝั่งจีน
เกือบครึ่งหนึ่งเลย
ครับ ทำให้ลาวมีภาระต้องชำระหนี้คืนเป็นเงินตราต่างประเทศปีละกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นแรงกดดันที่หนักหนาสาหัสมากสำหรับขนาดเศรษฐกิจของเขา
เดี๋ยวนะคะ อาจจะตามไม่ทัน การที่รัฐบาลต้องหาเงินดอลลาร์ไปจ่ายหนี้มันไปกระทบกับค่าเงินของคนทั้งประเทศได้ยังไงคะ กลไกมันทำงานยังไง
มันกลายเป็นเอ่อวงจรอุบาทเลยครับ คือเมื่อรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจต้องการเงินดอลลาร์จำนวนมาก เพื่อไปจ่ายหนี้ ก็ทำให้ความต้องการดอลลาร์ในประเทศสูงขึ้นมาก เมื่อเทียบกับเงินกีบที่มีอยู่ ผลก็คือค่าเงินกีบก็อ่อนลงอย่างรุนแรง พอเงินกีบอ่อนค่าลง สินค้าทุกอย่างที่ต้องนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน วัตถุดิบ ของใช้จำเป็น
ก็แพงขึ้นหมด
ใช่ครับ แพงขึ้นทันที นี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้อัตราเงินเฟ้อในลาวพุ่งสูงถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสาม
โห สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์นี่มันระดับที่ของแพงขึ้นแบบรู้สึกได้ทุกวันเลยนะคะ คือเปิดกระเป๋าสตางค์มาแล้วรู้สึกได้เลย มันหนักหนาสาหัสมากสำหรับคนทั่วไป
หนักมากครับ และมันไม่ได้หยุดแค่นั้น ข้อมูลยังชี้ให้เห็นถึงภาวะที่เศรษฐกิจลาวต้องพึ่งพาจีนในระดับที่สูงมากในหลายมิติ อย่างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนเป็นผู้รับซื้อสินค้าเกษตรจากลาวถึง แปดสิบ เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ การพึ่งพาตลาดส่งออกแค่ตลาดเดียวในระดับนี้ทำให้จีนมีอำนาจต่อรองสูงมาก
พอพูดเรื่องนี้มันอดเปรียบเทียบกับเวียดนามไม่ได้เลยนะคะ ทั้งที่เป็นประเทศสังคมนิยมเหมือนกัน แต่ดูเหมือนแนวทางจะต่างกันมาก
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เวียดนามมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก ในการกระจายคู่ค้า และพยายามรักษาระยะห่างจากโครงการ บี อาร์ ไอ ของจีนอย่างเห็นได้ชัด เขาเลือกที่จะใช้เงินกู้จากสถาบันการเงินระหว่างประเทศอื่น ๆ เช่น ธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แห่งเอเชีย ที่มองว่ามีกระบวนการที่โปร่งใสกว่า ซึ่งทำให้เวียดนามไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะพึ่งพาจีนข้างเดียว แบบที่ลาวกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้
อืม
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรณีของรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว หรือ อี ดี แอล ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ครับ อี ดี แอล มีหนี้สินในสกุลเงินต่างประเทศจำนวนมหาศาล แต่รายได้หลักจากการขายไฟฟ้าในประเทศกลับเป็นเงินกีบที่อ่อนค่าลงเรื่อยๆ นี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่แก้ยากมาก และมันสะท้อนภาพรวมของปัญหาทั้งประเทศได้เป็นอย่างดี
มันเหมือนกับว่าโครงการที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นบันไดสู่การพัฒนากลับกำลังสร้างวิกฤตที่บ่อนทำลายเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กัน มันย้อนแย้งและน่าอึดอัดมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นลองสมมุติว่าเขามีโอกาสเลือกใหม่ ไม่เอาทางนี้ เราจะหาเงินจากที่ไหนมาพัฒนาประเทศได้บ้างคะ
มีทางเลือกอื่นแน่นอนครับ แต่ก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป ทางเลือกแรกที่ชัดเจนก็คือแหล่งทุนจากชาติตะวันตก และสถาบันการเงินระหว่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น ธนาคารโลก หรือธนาคารพัฒนาเอเชีย ซึ่งจริง ๆ แล้วกลุ่มนี้ก็เป็นผู้ให้ทุนสำคัญของลาวมาโดยตลอดนะครับ แต่ขนาดของเงินทุนมีจำกัดกว่ามาก และมักจะมาในรูปแบบเงินให้เปล่า หรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
อ๋อ
ซึ่งก็มักจะมาพร้อมกับเงื่อนไขที่แตกต่างออกไป เช่น เรื่องธรรมาภิบาล การตรวจสอบ หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวด และที่สำคัญคือด้วยขนาดเงินทุนเท่านี้ ไม่สามารถสนับสนุนโครงการขนาดใหญ่อย่างรถไฟความเร็วสูงได้โดยลำพังแน่นอน
แล้วรูปแบบการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชน หรือที่เรียกกันว่า พี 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 เหรอคะ ที่ให้เอกชนเข้ามาลงทุนสร้าง แล้วก็แบ่งผลประโยชน์กันไป แนวทางนี้น่าจะเป็นไปได้สำหรับลาวไหม
เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ แต่จากข้อมูลจะเห็นว่าลาวยังมีประสบการณ์น้อยมากในตลาด พี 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 นอกเหนือจากโครงการไฟฟ้าพลังน้ำครับ คือในอดีตลาวเคยมีโครงการ พี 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 สร้างสะพานท่าง่อน แต่โครงการนั้นก็ประสบความล้มเหลวในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง
เอ้าเหรอคะ
ครับ จนสุดท้ายรัฐบาลต้องเข้าไปซื้อกิจการคืน ประสบการณ์แบบนี้ทำให้สถาบันการเงินระหว่างประเทศอาจไม่กล้าเสี่ยงที่จะเข้ามาลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่พลังงาน
แปลว่าถ้าไม่มีเงินก้อนใหญ่จากจีน ก็แทบจะไม่มีทางเลือกอื่นที่สามารถตอบโจทย์ความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราได้เลยในระยะเวลาอันสั้นหรอคะ
อาจจะพูดแบบนั้นได้ครับ ดังนั้นถ้าไม่มีเงินกู้ก้อนมหึมาจากจีน เส้นทางการพัฒนาของลาวก็อาจจะต้องกลับไปเป็นในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านี้ เหมือนในช่วงก่อนปี สองพันเก้า ซึ่งแน่นอนว่ามันหมายถึงภาระหนี้ที่น้อยลง แต่ก็ต้องแลกมากับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ช้าลงอย่างมาก และต้องใช้เวลายาวนานขึ้นอีกหลายเท่าตัวในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย Land Link ที่วางไว้
แต่การค่อยเป็นค่อยไปในยุคที่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือไทยโตกันเร็วมาก มันไม่เท่ากับการถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรอคะ การตัดสินใจไม่รับเงินก้อนใหญ่จากจีน อาจจะเป็นความมั่นคงที่ต้องแลกมาด้วยการเสียโอกาสในการแข่งขันไปเลยหรือเปล่า
นี่คือหัวใจของความท้าทายที่ลาวต้องเผชิญเลยครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ซึ่งประเด็นนี้มันเชื่อมโยงไปถึงมิติทางการเมืองด้วย มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่าโมเดลการพึ่งพาจีนในปัจจุบันนั้นเอ่อมันเอื้อต่อการรักษาสถานะเดิมของโครงสร้างทางการเมืองในลาว
หมายความว่ายังไงคะ
เพราะนักการเมืองบางกลุ่มอาจมองว่าการรับเงินทุนจากจีน ที่ไม่ได้มาพร้อมกับเงื่อนไขด้านการปฏิรูปการเมือง หรือธรรมาภิบาลที่เข้มงวด มันสะดวกกว่าการรับเงินช่วยเหลือจากชาติตะวันตก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าถ้าไม่มีเงินจากจีนก็อาจจะมีแรงกดดันให้ต้องปฏิรูปประเทศมากขึ้น
มีความเป็นไปได้สูงครับ ถ้าไม่มีเงินทุนมหาศาลจากจีนเข้ามา ก็อาจจะเกิดแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอก ให้ต้องมีการปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศมากขึ้น เช่น การจัดการปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ซึ่งตอนนี้ลาวถูกจัดอันดับความโปร่งใสไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของโลก เทียบกับเวียดนามที่อยู่ที่ แปดสิบสาม
ต่างกันเยอะเลย
ระเบียบให้เป็นสากลมากขึ้น
โอ้โห พอฟังมาถึงตรงนี้ภาพมันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ สรุปแล้วถ้ามองย้อนกลับไป ถ้าลาวไม่ได้เป็นหนี้จีนก้อนใหญ่นี้ ก็คงไม่ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง ค่าเงินอ่อนและเงินเฟ้อสูงขนาดนี้
ถูกต้องครับ เศรษฐกิจอาจจะมีเสถียรภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีขนาดเล็กกว่า และพัฒนาน้อยกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอน รถไฟความเร็วสูงอาจไม่เกิดขึ้น โครงข่ายไฟฟ้าอาจไม่ทันสมัย และวิสัยทัศน์การเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียก็คงยังอยู่อีกไกลมาก
ทางหนึ่งคือเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้สิน กับอีกทางคือเส้นทางที่ช้ากว่า ปลอดภัยกว่า และเป็นอิสระกว่า แต่ก็มีความท้าทายในแบบของตัวเองที่ต้องเผชิญเหมือนกัน เราขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ตลอดการพูดคุยเรามีการเปรียบเทียบลาวกับเวียดนามอยู่เสมอ เวียดนามเองก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนกับจีน แต่ดูเหมือนจะสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์นั้น เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไปพร้อมกับรักษาความเป็นอิสระของตัวเองได้ดีกว่า อะไรคือปัจจัยที่สร้างความแตกต่างนี้คะ มันเป็นเพราะแหล่งที่มาของเงินทุน หรือแท้จริงแล้วมันเป็นเพราะสถาบันภายในประเทศ เจตจำนงทางการเมือง และยุทธศาสตร์ของผู้นำที่เป็นตัวกำหนดว่าเงินกู้ก้อนเดียวกัน จะกลายเป็นบันไดหรือโซ่ตรวนกันแน่